อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพเพื่อนซีสี่หนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ กับเรื่องราวความรักของพวกเขาในซีรีส์เรื่องนี้ ขอให้เธอเจอแฟนแบบฉัน
我是叶寒，一个对任何事情都能做到从容冷静的人。我一直在等待一段真正的热恋。
我是李潇潇，一个随时可以侃侃而谈，但却对爱情不那么勇敢的人。
ที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็ได้นักแสดงนำอย่างหูอี้เทียนนะคะหรือว่าจากซีรีส์ที่เพิ่งจบไปหมาดๆอย่างฮวาจือบุปผากลางไพรที่เรื่องนั้นจะเป็นซีรีส์ย้อนยุคเนาะแล้วก็จะแบบมีฉากบูบูเท่ๆค่ะพลิกบทบาทกับซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะที่เป็นซีรีส์ปัจจุบันนะแล้วก็มีความแบบกวนๆมีความปากแซบขี้แซะค่ะ ประกบคู่กับเหลียงเจียนะคะจากซีรีส์เรื่องบังเอิญพบรัก จากที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นบอกเล่าเรื่องราวของความรักมิตรภาพเพื่อนซีสี่หนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆนะคะที่แสบซนสุดๆมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมพร้อมกับความฝันของแต่ละคนที่ว่าเยหานอยากจะเป็นบรรณาธิการซึ่งก็ได้เป็นตามความฝันนะทุกคนแต่ว่ามันไม่เหมือนอยู่นิดหน่อยติดตรงที่ขาดความเท่ความคูลไปค่ะ แสบที่สองกับสวีเจียเฉิงค่ะอยากจะเป็นแฮกเกอร์นะแต่กลับไม่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์เอาซะเลยแต่ว่าพอจะมีหัวทางการค้าอยู่นิดหน่อยนะก็เลยมาเป็นผู้บริหารนิตยสารที่เย่หานทำงานอยู่ค่ะ แสบคนที่สามกับสวีเยี่ยนอยากจะเป็นผู้รักษาผดุงความยุติธรรมสันติให้กับโลกแต่กลับมาเป็นทนายความฟ้องเกี่ยวกับคดีหย่าซะอย่างนั้นทุกคนที่ Porly Review ก็ขออนุญาตสารภาพค่ะว่าหลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้นั้นก็คือหลงรักตัวละครสวีเยี่ยนมากสวีเยี่ยนเป็นอย่างมากนะทุกคนนักแสดงที่แสดงเป็นสวีเยี่ยนอ่ะเขามีเสน่ห์แบบนิ่งๆขรึมๆอ่ะและแสบที่สี่กับลู่เจิงค่ะที่อยากจะเป็นดาราหนุ่มดังนะแต่ในชีวิตจริงก็คือแต่งงานแล้วแล้วก็แอบมีความเจ้าชู้อยู่ตลอดตลอดแล้วก็พ่วงด้วยตำแหน่งเป็นเจ้าของคาเฟ่ค่ะที่เรื่องราวความสนิทความซีและความแสบของทั้งสี่คนนั้นก็ดำเนินไปพร้อมๆกับเรื่องราวของความฝันแล้วก็เรื่องราวของความรักที่กำลังรอคอยให้มาถึงเสียที ที่เรื่องราวความรักของพระเอกอย่างเย่หานของเรานั้นก็เริ่มขึ้นจากที่ด้ายแดงนะคะที่บังเอิญไปเกี่ยวได้มาจากชุดของนางเอกอย่างหลี่เซียงเซียงทุกคนครูพละสาวสุดสวยที่มาเข้าร่วมงานเลี้ยงในวันนั้นค่ะเพราะคำเชิญชวนของเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยที่นางเอกนั้นแอบมีใจให้อย่างสุยเจียเฉิงก็คือแสบคนที่สองนั่นเองที่นางเอกค่ะก็ยังไม่ทันได้เอ่ยบอกความในใจนะทุกคนที่มีต่อเขาก็อกหักดังป๊อกเลย เมื่อได้เห็นภาพปวดใจระหว่างเจียเฉิงค่ะ กับเพื่อนสาวรูมเมทอดีตนางแบบดังอย่างถงอี้เหวินอยู่ด้วยกันในงานเลี้ยงคืนนั้น นางเอกของเราก็เลยตัดสินใจที่จะถอนตัวจากความรักข้างเดียวครั้งนี้ แต่ทว่าในระหว่างนั้นเองค่ะ พระเอกของเรานั้นก็ได้บังเอิญรับรู้เรื่องราวความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลของนางเอกที่มีต่อเจียเฉิง แล้วก็บวกกับการที่ได้พบเจอกันอยู่หลายครั้งหลายคราวนะทุกคน ก็กลับกลายเป็นว่าเป็นสนิทกันไปโดยปริยายค่ะ พร้อมทั้งที่พระเอกนั้นก็เริ่มค่อยๆเริ่มมีใจให้กับนางเอก ความรักก่อตัวขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจากด้ายแดงในคืนนั้นแน่ๆเลย
那天，
那天，
一个转角，
一个转角，偶遇了。
你从哪儿来啊？
从雨里。
แต่ทว่าทุกคนฝั่งนางเอกของเรานั้นยังไม่สามารถตัดใจจากเจียเฉิงแสบสองไปได้อย่างง่ายๆค่ะ รักเขาข้างเดียวมาตั้งนานทุกคน แอบรักแอบชอบยังไม่เคยได้สารภาพรักเลย ก็ขออนุญาตฮึบสู้อีกสักตั้งนะคะ พร้อมกับได้รับรู้ถึงความรู้สึกของพระเอกที่มีให้กับตัวเองด้วย และที่ชอบสุดก็คือพระเอกแมนมากหล่อมากทุกคน ช่วยนางเอกในสถานการณ์กระอักกระอ่วนนะ ช่วยปิดบังความลับเรื่องรักข้างเดียว แต่ในระหว่างนั้นก็คือคอยหยอดคอยอ่อย มีโอกาสเมื่อไหร่เจอกันค่ะเธอ ที่แบบว่าก็ได้ผลอยู่นะทุกคน เพราะว่านางเอกก็แอบใจหวั่นๆอยู่เล็กน้อยค่ะ พอเวลาไม่เจอหน้าพระเอกนะ ก็กระวนกระวายใจอยู่นิดหน่อยนะ ด้วยความที่แบบพระเอกก็หล่อแล้วก็แสนดีขนาดนี้ทุกคน ถึงแม้ว่าจะปากแซบชอบแซะก็เถอะ
三二一，冲！
一天一天的相处中，
一天一天的相处中，
我的心
我的心，
一点一点的向他靠近着。
潇潇，谢谢你来到我身边。
也谢谢你来到我身边。
กระทั่งทุกอย่างกำลังจะดีแล้วทุกคน ความลับดันแตก เจียเฉิงและถงอี้เหวินค่ะได้รับรู้เรื่องราวความรักข้างเดียวของนางเอก จากกำลังจะจบลงอย่างสวยงามนะ นางเอกกำลังจะตัดใจจากเจียเฉิงได้ พระเอกกำลังเริ่มจะทำคะแนนได้ กลับแปรเปลี่ยนเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจเป็นอย่างมากทุกคน เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อล่ะทีนี้พร้อมกับเรื่องราวความรักของน้องสาวเจียเฉิงค่ะ ที่มีต่อเพื่อนทนายสุยเยี่ยนนะ ที่ยังมีรักมั่นคงต่อภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว และลู่เจิงค่ะ ชายผู้ทำแหวนแต่งงานนะ หายได้ทุกวันเจียเจียเขาโกรธจะตายอยู่แล้ว ลู่เจิงทำไมถึงแบบทำแหวนแต่งงานหายได้ทุกวันนะ ดูไปก็แบบลุ้นมากว่าวันนี้ลู่เจิงจะทำแหวนแต่งงานหายอีกหรือเปล่า พร้อมกับเรื่องราวสนุกๆของแก๊งเพื่อนซีวัย สามสิบสี่ คนที่เวลารวมแก๊งกันทีไรมันแบบมีความน่ารัก มีความตลกแล้วก็มีความแสบซนมากทุกคนมันจะมีเหมือนบทสนทนาหรือความคิดของตอนมัธยมที่อยากจะทำอะไรแสบๆอ่ะที่อยู่ในร่างของคนที่เป็นอายุ สามสิบ นะคะ ดูไปก็แบบเออเพลินสนุกดีที่อยากจะชวนให้ทุกคนไปสนุกด้วยกัน แล้วก็ตามไปลุ้นกันต่อเลยค่ะว่าพระเอกนั้นผู้อยู่ท่ามกลางความรัก และเพื่อนซีจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นางเอกค่ะจะเลือกมอบใจให้กับใคร ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนี้ก็ขอให้เธอเจอแฟนแบบฉัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอไปตามดูความแสบซ่าของแก๊งเพื่อนซีสี่คนวัย สามสิบ ต่อก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย